Indonesia tanah airku, tanah tumpah darahku. Di sanalah aku berdiri jadi.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพวกเราก็จะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับประวัติศาสตร์อินโดนีเซีย เอกภาพและความแตกต่างค่ะ
ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ ไหมอ่านอะไรอยู่อ่ะ
อ่านหนังสือประวัติศาสตร์อินโดอยู่อะ
อืม
เธอรู้ปะว่าอาณาจักรศรีวิชัยอะตั้งอยู่ในประเทศอินโดเว้ย
อ้าวไม่ได้ตั้งอยู่ในสุราษฎร์เหรอ
ไม่นะตั้งอยู่ในอินโด เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกัน
โอเค
ทุกคนรู้ไหมคะว่าอาณาจักรศรีวิชัยตั้งอยู่ที่ไหน ในปัจจุบันยังมีการถกเถียงกันเป็นจำนวนมาก นักวิชาการบางท่านก็บอกว่าตั้งอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี เมืองไชยา เพราะพบหลักฐานเกี่ยวกับศิลปกรรมจำนวนมาก แต่ส่วนใหญ่นะคะ นักวิชาการเชื่อกันว่าตั้งอยู่ที่เมืองปาเลมบัง บนหมู่เกาะสุมาตรา ประเทศอินโดนีเซีย เพราะเจอศิลาจารึกและโบราณสถานที่สื่อให้เห็นถึงความเจริญรุ่งเรืองของอาณาจักรศรีวิชัยค่ะ ล่มสลายของอาณาจักรศรีวิชัย ศตวรรษที่ เจ็ดถึงสิบสี่ ซึ่งเราจะแบ่งออกเป็นสองยุคนะคะ ได้แก่ยุครุ่งเรืองและยุคเสื่อมค่ะ โดยยุครุ่งเรืองนะคะ อยู่ในช่วงคริสตศตวรรษที่ เจ็ดถึงสิบเอ็ด มีปัจจัยในการส่งเสริมฐานะเศรษฐกิจที่มั่งคั่งคือ หนึ่ง มีนโยบายสนับสนุนอุตสาหกรรมภายในประเทศ สอง มีการค้าขายกับจีนในสมัยราชวงศ์ถัง สินค้าที่สำคัญได้แก่ ถ้วยชาม ผ้าไหม เครื่องสำริด เป็นความต้องการจากพ่อค้าจากแหล่งอื่นๆ ได้แก่ เปอร์เซีย อาหรับ อินเดีย และในอุษาคเนย์ ทั้งนี้นะคะ ยังเป็นศูนย์กลางของศาสนาพุทธ นิกายมหายานอีกด้วยค่ะ ทำให้มีความเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมาก จนมาถึงปลายของคริสตศตวรรษที่ สิบ ศรีวิชัยได้มีคู่แข่งทางการค้า โดยเข้ามาควบคุมเส้นทางการเดินเรือของช่องแคบมาลากาและซุนดา ในปีคศเก้าร้อยเก้าสิบ กองทัพของชวาภาคตะวันออก ได้เข้ามารุกรานอาณาจักรศรีวิชัย ทำให้ศรีวิชัยเนี่ยต้องขอความช่วยเหลือจากจีน ให้รับเป็นรัฐอารักขา ทำให้มีการยืดเยื้อยาวนานหลายปี ต่อมานะคะศรีวิชัยได้ยกทัพเข้ามารุกรานชวาเพื่อแก้แค้น ซึ่งในขณะนั้นเนี่ยคิงของชวา มีพระนามว่าพระเจ้าธรรมวังสา ในปีคศหนึ่งพันหก นะคะ ส่งผลให้อาณาจักรชวาภาคตะวันออกเนี่ยสิ้นสุดอำนาจไปอย่างชั่วคราวค่ะ ต่อไปนะคะเป็นการเข้ามาของศาสนาอิสลามในประเทศอินโดนีเซียค่ะ ศาสนาอิสลามนะคะได้เริ่มเข้ามาจากการค้าขายของชาวอาหรับและเปอร์เซียที่ตั้งถิ่นฐานบนเกาะอินโดนีเซียนะคะ ซึ่งบางคนเนี่ยได้แต่งงานกับชาวพื้นเมือง และทั้งนี้นะคะได้มีการปลูกฝังความเชื่อทางศาสนาอีกด้วยค่ะ ซึ่งหมู่เกาะส่วนใหญ่นะคะ เริ่มหันมานับถือศาสนาอิสลามเว้นแต่เกาะบาหลีค่ะที่ยังมีความเชื่อแบบเดิมๆ
ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นยุคสมัยของการค้าและการยึดครองค่ะยุโรปแรกนะคะที่เข้ามาค้าขายในอินโดนีเซียก็คือโปรตุเกสค่ะ เพราะโปรตุเกสเนี่ยต้องการหมู่เกาะเครื่องเทศของอินโดนีเซียทำให้โปรตุเกสเนี่ยเป็นชาติเดียวนะคะที่มีสิทธิผูกขาดการขายกับอินโดนีเซีย จนกระทั่งในปีคศ หนึ่งห้าเก้าห้า เนี่ยมีข่าวลือนะคะว่าฮอลันดาเนี่ยสามารถเดินเรือมาถึงตะวันออกได้ แต่ในศตวรรษที่ สิบหก เนี่ยฮอลันดานะคะได้ตกเป็นเมืองขึ้นของสเปน ซึ่งชาวฮอลันดาเนี่ยเขาก็พร้อมนะคะที่จะออกจากสเปนทุกเมื่อ ซึ่งการเข้ามาค้าขายของฮอลันดาเนี่ยไม่ธรรมดาค่ะ เพราะเขาเนี่ยได้นำเรือที่ติดอาวุธ เพราะเขาเนี่ยต้องการให้เจ้าถิ่นเนี่ยตอบสนองการค้ากับเขา หากเจ้าถิ่นใดนะคะ ไม่ตอบสนองการค้ากับเขาเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะยึดหมู่เกาะนั้นๆเป็นของตัวเองค่ะ ซึ่งเมื่อโปรตุเกสเนี่ยได้ถูกฮอลันดาขับไล่นะคะทำให้ฮอลันดาเนี่ยยึดเส้นทางเชิงพาณิชย์ของโปรตุเกสเอาไว้ทั้งหมดค่ะ ซึ่งการที่ฮอลันดาเข้ามาในอินโดนีเซียเนี่ยเข้ามาเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์อย่างน่าเหลือเชื่อเลยค่ะ เพราะจากเจ้า การค้าขายเนี่ยมาเป็นเจ้าอาณานิคมค่ะ ไปเราไปดูสภาพสังคมของอินโดนีเซียกันค่ะ ก่อนที่ฮอลันดานะคะจะมายึดอินโด อินโดนะคะได้มีระบบ สังคมแบบสองชนชั้นค่ะ ก็คือชนชั้นสูงหรือฮาซุตชนชั้นกลางหรือกาซาค่ะ ซึ่งชนชั้นนี้นะคะถูกมองว่าเป็นชนชั้นที่ต้อยต่ำซึ่งลักษณะสังคมแบบนี้ก็จะอยู่ในรูปแบบของนายกับบ่าวค่ะ จนกระทั่งฮอลันดานะคะได้เข้ามายึดอินโดแบบเต็มรูปแบบทำให้สภาพสังคมของอินโดถูกแบ่งออกเป็นสามรูปแบบค่ะ ก็คือหนึ่งยุโรปค่ะ ยุโรปนะคะจะเป็นชนชั้นปกครองสองชาวจีนและอาหรับสามนะคะก็คือชาวอินโดหรือชนพื้นเมืองค่ะ ซึ่ง อินโดหรือชนพื้นเมืองนะคะ ต่อต้านการเข้ามาของฮอลันดาตั้งแต่แรกแล้วค่ะ การกำเนิดชาติอินโดนะคะ ความรู้สึกตื่นตัวในการรักชาติของชาวอินโดเนี่ยเกิดขึ้นครั้งแรกในชวา เมื่อเขานะคะได้รับการศึกษาแบบชาติตะวันตกทำให้ชาวอินโดเนี่ยรู้สึกรักชาติและรักในความเป็นตัวเองมากขึ้นค่ะ ทำให้เกิดกระแสชาตินิยมเกิดขึ้นในอินโดค่ะ ซึ่งพวกเขาเนี่ยต้องการเรียกร้องความเป็นธรรมจากชาติที่ปกครองพวกเขาอย่างฮอลันดา จนกระทั่งในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนะคะ ญี่ปุ่นเนี่ยได้เข้ามายึด อินโดนีเซียค่ะ ซึ่งชาวญี่ปุ่นเนี่ยให้ความสำคัญกับ คนอินโดที่ได้รับการศึกษาแบบชาติตะวันตกค่ะเพราะเขาเชื่อว่าพวกนี้เนี่ยเป็นแรงสนับสนุนสำคัญในการต่อต้านฮอลันดาค่ะ แต่แท้จริงแล้วนะคะเพื่อนๆ ญี่ปุ่นเนี่ยแค่ต้องการให้ชาวอินโดเนี่ยเข้ารบในสงครามโลกครั้งที่สองเป็นเพื่อนเขาเท่านั้นเองค่ะเอกราชของชาวอินโดนะคะ หลังจากสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลงนะคะ ญี่ปุ่นเนี่ยเป็นฝ่ายแพ้สงครามทำให้ขณะนั้นนะคะ สภาจาการ์ตาเนี่ยเกิดความวุ่นวายเป็นอย่างมาก ซูการโนนะคะผู้นำสูงสุดของอินโดในขณะนั้นเนี่ยรู้ว่ากระแสชาตินิยมเนี่ยจะทำให้เกิดปัญหา ในวันที่ สิบหก สิงหานะคะได้มีการประชุมเพื่อเรียกร้องเอกราช ยาวนานจนไปถึงเจ็ดโมงเช้าของอีกวันนะคะ ก็ได้มีถ้อยคำประกาศเอกราชเกิดขึ้น ซึ่งหลังจากถ้อยคำนั้นนะคะ ประกาศออกมาทำให้มีการชักธงขาวแดงนะคะ ขึ้นสู่ยอดธงและมีการร้องเพลงชาติของอินโดเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมนะคะว่าเมื่อก่อนเนี่ยฮอลันดานะคะเคยปกครองอินโดนีเซีย ซึ่งฮอลันดาเนี่ยต้องการให้อินโดนีเซียนะคะปกครองในรูปแบบของจักรภพค่ะ และมีการบริหารแบบประชาธิปไตย ซึ่งฝ่ายสาธารณรัฐน่ะไม่ยินยอมทำให้มีการเจรจาอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งฮอลันดานะคะเกิดความล้มเหลวเป็นอย่างมากในการที่จะรวมอินโดเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของฮอลันดาอีกครั้งหนึ่งค่ะทั้งในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม หนึ่งเก้าสี่เก้า นะคะ ได้มีการประชุมนานาชาติเกิดขึ้นที่กรุงเฮกค่ะ เพื่อเป็นการโอนอำนาจอธิปไตยนะคะ โดยฝ่ายของรัฐบาลฮอลันดาเนี่ยก็ยินดีนะคะที่จะคืนอำนาจให้กับชาวอินโดนีเซียค่ะ จนกระทั่งในวันที่ สิบเจ็ด สิงหา หนึ่งเก้าห้าศูนย์ นะคะ สาธารณรัฐแห่งสหพันธรัฐอินโดนีเซียเนี่ยได้รับการรองรับและสนับสนุน จนกลายมาเป็นสาธารณรัฐอินโดนีเซียค่ะ สัญลักษณ์นะคะที่เป็นตัวแทนของความเป็นชาติอินโดนีเซียนะคะ คือหลักปัญจศีลา ซึ่งเป็นปรัชญาของอินโดนีเซียนะคะได้ชื่อว่าเป็นปรัชญาชาติ ซึ่งต่อมานะคะได้เป็นตัวแทนของตราประเทศโดยใช้ครุฑหรือไกดูซาสัตว์ในตำนานนะคะมาเป็นตัวแทน ซึ่งหลังจากที่อินโดนะคะได้รับเอกราชนะคะ ก็ได้เกิดปัญหาที่ตามมาก็คือปัญหาความหลากหลายทางเชื้อชาติค่ะ ซึ่งเป็นปัญหาที่แก้ยากมากค่ะในหมู่เกาะต่างๆของอินโดนีเซีย อินโดนีเซียนะคะ ได้ชื่อว่านะคะเป็นประเทศที่ใหญ่ที่สุดและมีประชากรมากที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และเขานะคะยังเป็นประเทศที่มีบทบาทสำคัญมากใน เอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียนของเราค่ะ
เปิดมุมมองใหม่ ๆ เปิดโลกใหม่ แนะนำให้อ่านหนังสือ
เล่มนี้เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ สนใจเกี่ยวกับชาติอินโดนีเซียนะคะ เราขอแนะนำให้เพื่อนๆอ่านหนังสือประวัติศาสตร์ชาติอินโดนีเซียค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราสองคนขอลาไปพบ เฮ้ย
เฮ้ย พูดไปกับ
เฮ้ย ลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย